ครั้งหนึ่งในชีวิตกับการเดินทางที่คุณจะได้สัมผัสความสุขที่แท้จริง ไทย พี บี เอส ขอนำทุกท่านเที่ยวติดดินเยือนถิ่นความสุข สัมผัสทัศนียภาพงดงาม วิถีชีวิตชาวบ้านอันแสนอบอุ่น และวัฒนธรรมดีๆที่ไม่เคยหายไป
กระจุดแล้วครับ ครับ 我们到了。
เที่ยวติดดินเยือนถิ่นความสุข ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ทางไทย พี บี เอส Digital เอช ดี ช่องหมายเลขสาม ดาวเทียมช่องหมายเลขสิบสาม
การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานตอนนี้นะคะ ตามแผนยุทธศาสตร์นะคะ ก็ระบุเอาไว้นะคะ บอกว่ามีมูลค่า หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท ก็บอกว่ากว่าครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นงบประมาณที่ใช้ลงทุนในระบบขนส่งทางรางค่ะ
ค่ะก็เป็นการขนส่งที่มีประสิทธิภาพนะคะเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายพลังงานเนี่ยก็ต่ำด้วยนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่สนใจหลายๆประเทศในอาเซียนค่ะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเวียดนามหรือว่ามาเลเซียสนใจเหมือนกันทั้งนี้นะคะแผนการพัฒนาระบบรถไฟไทยตอนนี้ถึงไหนแล้วไปฟังจากรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานก็คือเรื่องทางนะครับก็มีความคืบหน้าไปเยอะนะครับจากเจ็ดเส้นทางเส้นทางคู่ที่จะทำเนี่ย เส้นทางคู่สายแก่งคอยฉะเชิงเทราเนี่ยตรงนี้ น่าจะเปิดประมูลได้เร็วๆนี้แล้วนะครับ ส่วนเส้นทางที่ได้รับอนุมัติแล้วนะฮะจากครม.ก็คือเส้นทางสายจิระ ไปขอนแก่น ทางคู่ อี ไอ เอ ที่เสร็จแล้วอีกช่วงหนึ่งก็คือจากประจวบไปชุมพร นะครับแล้วก็ยังทยอยเสร็จไล่ไล่ไล่เสร็จกันคิดว่าจะเข้าครม.อีกไม่ช้านะครับเส้นเส้นประจวบชุมพร นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ว่าตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะครม.น่าจะมีมติอนุมัติให้ให้ทำได้ในภายในสิงหาปีนี้นะครับ ถ้าหลังจากนั้นแล้วก็ประมาณสักสามสี่ปีแล้วแต่ความยากง่ายของแต่ละเส้นทาง ก็จะมีทางคู่อีกประมาณพันกิโล ทั่วประเทศกระจายไปในทุกทิศทางนะครับ อย่างสายเหนือก็ไปปากน้ำโพ สายอีสานนี่ยาวเลยครับไปถึง ขอนแก่นนะครับและที่สำคัญคือมาบกระเบา ปากช่องเนี่ยจะเป็นการสร้างอุโมงค์นะครับแล้วก็ทำสะพานสูงก็จะไม่เออก็จะไม่ติด จะไม่ติดจะไม่ต้องไต่เขาละนะครับก็จะเป็นการเปิด คอขวดครั้งยิ่งใหญ่นะครับทำลายคอขวดเลย ส่วนสายใต้ก็จะถึงชุมพรเลยครับ
ปัจจุบันสัดส่วนรายได้จากการขนส่งคนหรือว่าโดยสารมีมากกว่าการขนส่งสินค้านะคะซึ่งก็มีสัดส่วนสองในสามของรายได้ทั้งหมดค่ะแต่ว่าในอนาคตนะคะตั้งเป้าให้รายได้จากการขนส่งสินค้าเพิ่มเป็นร้อยละหกสิบขณะที่รายได้จากการขนส่งคนจะอยู่ที่ร้อยละสี่สิบค่ะ ทั้งนี้นะคะการพัฒนาก็จะเรื่องของการขนส่งสินค้าจะเพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่าหรือจากสิบเอ็ดล้านตันเป็นสี่สิบล้านตันภายในสิบปีค่ะส่วนปริมาณการขนส่งคนโดยเฉพาะรถโดยสารระยะกลางเช่นนครราชสีมาพิษณุโลกและก็ชุมพรจะสูงขึ้นอีกเท่าตัวซึ่งแผนหลังจากนี้นะคะจะต้องเตรียมจัดหาทั้งหัวรถจักรล้อเลื่อนบุคลากรรวมไปถึงการปรับโครงสร้างองค์กรด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับการก่อสร้างรถไฟชานเมืองสายสีแดงนะคะคาดว่าจะเดินหน้าได้เร็วค่ะตามกรอบเวลาก็จะใช้เวลาในการก่อสร้าง สามถึงสี่ ปีนะคะกำหนดแล้วเสร็จในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
นั่นก็เป็นการขยายรถไฟรางคู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าถ้ามาดูในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าหลายพื้นที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะซึ่งถือว่าเป็นความหวังของคนกรุงเทพเลยทีเดียวนะคะที่จะได้ไม่ต้องเผชิญกับรถติดแบบทุกวันนี้ขณะนี้หลายสายมีความคืบหน้าไปมากไปรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ที่คืบหน้ามากที่สุดนะคะก็เห็นจะเป็น รถไฟสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อค่ะระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรเป็นแบบยกระดับนะคะมี สิบหก สถานีค่ะทดลองเดินรถอย่างเป็นทางการนะคะวันที่ประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะแล้วก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
สายสีน้ำเงินช่วงบางซื่อท่าพระระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร สิบ สถานี ช่วงหัวลำโพงถึงบางแคนะคะ ระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ มีทั้งยกระดับและใต้ดิน คืบหน้าไปร้อยละ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะคะ อยู่ระหว่างการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ส่วนสายสีเขียวช่วงแบริ่งไปสมุทรปราการนะคะระยะทาง สิบสาม กิโลเมตรนะคะอันนี้เป็นยกระดับทั้งหมดนะคะมีอยู่ เก้า สถานีคืบหน้าไปกว่าครึ่งหรือว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาหาผู้เดินรถควบคู่ไปด้วยโดยทางรฟม.ได้เจรจากับทางกทมนะคะยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะโครงการนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สายสีเขียวทางด้านเหนือก็ใกล้ๆกับสถานีของเราเลยนะคะคุณสิริมาช่วงหมอชิดสะพานใหม่นะคะ
ค่ะ ไปคูคตค่ะ
ค่ะระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตรนะคะยกระดับทั้งหมดมี สิบหก สถานีเริ่มก่อสร้างในเดือนนี้ค่ะแต่อยู่ระหว่างการหารือถึงแผนจราจรนะคะเนื่องจากเส้นทางนี้ต้องรื้อสะพานข้ามแยกเกษตรเพื่อไม่ให้การจราจรนั้นมีปัญหาจนเกินไปก็ต้องหาวิธีจัดการที่ทำให้ผลกระทบน้อยที่สุดก่อนนะคะเส้นทางนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้เวลาก่อสร้าง ห้าถึงหก ปีค่ะ
ค่ะส่วนโครงการที่อยู่ระหว่างการศึกษาออกแบบนะคะยังมีสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรีคาดว่าจะเริ่มได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็เปิดบริการได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้อยู่ระหว่างการสรุปเส้นทางแล้วก็สถานีที่ชัดเจนนะคะ
สายสีส้มฝั่งตะวันตกช่วงตลิ่งชันศูนย์วัฒนธรรมระยะทาง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรค่ะคาดว่าจะเริ่มสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ส่วนใครที่รอสายสีชมพูช่วงแครายมินบุรีระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรอันนี้เป็นยกระดับทั้งหมดนะคะสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวไปสำโรงระยะทาง สามสิบจุดสี่ แล้วก็สายสีม่วงช่วงเตาปูนไปจนถึงราชบุรณะระยะทาง ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรก็บอกว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คาดการณ์ว่าจะเปิดให้บริการได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสามสายนี้อยู่ระหว่างการนำเสนอครม.ให้อนุมัติก่อสร้างค่ะ
ส่วนสายสีน้ำเงินช่วงบางแคพุทธมณฑลสายสี่ระยะทาง เจ็ด กิโลเมตรอยู่ระหว่างการออกแบบนะคะเริ่มสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
เห็นการขยายตัวของรถไฟฟ้าแบบนี้นะคะ การลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอสังหาริมทรัพย์อย่างคอนโดมิเนียมก็ตามมานะคะ แต่ว่าภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ขยายตัวนักในปีนี้ก็ส่งผลถึงกำลังซื้อด้วยนะคะ โดยเฉพาะตลาดคอนโดมิเนียมค่ะ อย่างเช่นระดับกลางถึงล่างก็ชะลอตัวนะคะ แล้วก็กระทบต่อผู้ประกอบประกอบการในธุรกิจนี้ ยกเว้นผู้ประกอบการคอนโดมิเนียมในระดับสูงนะคะ หรือว่าระดับพรีเมียมที่ตลาดนั้นยังตอบสนองต่อเนื่องนะคะทำให้ผู้ประกอบการบางรายก็สนใจลูกค้ากลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ
ค่ะล่าสุดนะคะมีผู้ประกอบการบางรายทำผิดสัญญากับผู้บริโภคนะคะไม่สามารถก่อสร้างเสร็จได้ตามกำหนดค่ะแล้วก็ไม่แน่ชัดด้วยนะคะว่าการผิดสัญญามีต้นเหตุจากภาวะเศรษฐกิจหรือไม่แต่ก็พอจะสะท้อนความไม่แข็งแรงของธุรกิจคอนโดมิเนียมในระยะนี้ได้บ้างนะคะติดตามในช่วงของจับสัญญาณเศรษฐกิจวันนี้ค่ะ
ผู้เสียหายทั้งไทยและต่างประเทศร้องเรียนต่อสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ก่อนแจ้งความดำเนินคดี บริษัทเดอะไนน์ พร็อพเพอร์ตี้ป่าตอง ผู้ก่อสร้างโครงการอาคารชุด เอส วัน คอนโด หลังชำระเงินจองและเงิน